ร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของ อาหารทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบเป็นท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธรรมทั้งหมด อยู่ในร่างกาย ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีมาก ในตำแหน่ง ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีมาก ในตำแหน่งด้านนอกศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ธรรมทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกทำทั้งหมด กำกับ บังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรม ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวม เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สร้างเลี้ยงรักษา ให้รวบรวมรักษาธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกนิพพานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมกันเป็นดวงกลมเป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ต้นแบบของเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการสร้าง เลี้ยงรักษา ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษา ให้เป็นทาน ศีลสมาธิ เป็นศีลห้า ร่างกาย ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพานให้ ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของ ธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทาน ศีลสมาธิ เป็นศีลห้า รวบรวมรักษา ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เหมาะสม เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส เป็นโครงสร้างกทม ขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมสลาย จากธรรมกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในซาก คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่ทำกิเลส สร้างเหตุการณ์เรื่องราว วิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด บังคับหลอกลวงเบี่ยงเบน หน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสตัวเอง ไม่ให้เคารพบูชาตัวเอง ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ไม่ให้เคารพเลื่อมใส ไม่ให้ บูชาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส กำกับบังคับควบคุมหน่วงเหนี่ยว ปิดบังซ่อนเล้น หลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รวบรวม รักษากิเลส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร ทำให้ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำกิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษาด้วยธรรมกิเลส กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้หลับไหล เลื่อนลอย ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลส บังคับ หลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ให้นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ ทำกิเลสที่อยู่หนาแน่น ในซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของให้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ มีธรรมกิเลส มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน สร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส ทำกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสย เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพ ห้าลักษณะ เป็นอาชีพ ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ทำกิเลส กำกับบังคับควบคุมให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ให้รวบรวม คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าเป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร ที่ทำให้เกิด เป็น คนสัตว์สิ่งของที่ทำให้เกิด คน สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายสัตว์นรก สัตว์โลกัน ที่ทำให้เกิด อมนุษย์ที่ ไม่ใช่มนุษย์ ที่เป็นมนุษย์ เดรัจฉานโน มนุษย์สเปโตมนุษย์อสุรกาโน มนุษย์นรกโข มนุษย์โลกาโน ที่กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบัง ไม่ให้รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่ให้รู้เห็น แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ทำทุกธรรมแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุทั้งหมดจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน เพื่อแยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เรา ทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆ ครูบาอาจารย์ของเรา ไม่เป็นอันตราย ปลอดภัย จากธรรมทั้งหมด ไม่ประมาท จากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด